สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมารีวิวสกินแคร์ค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวนะคะ ก็จะตอบคำถามเพื่อนๆก่อน เพราะมีเพื่อนๆถามมาเยอะว่าแคทตี้ใช้รองพื้นของอะไรนะคะ ที่แบบว่าทาแล้วดูผิวหน้าเรียบเนียน หรือมีเทคนิค ทารองพื้นยังไงอะให้แคทตี้รีวิวตั้งแต่เริ่ม แต่ที่จะบอกไว้ก่อนว่าเทคนิคทารองพื้นหรือแป้งของตี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือทาเหมือนคนทั่วไปก็คือเทใส่มือแล้วก็ใช้นิ้วแปะๆแล้วก็ลงแป้งฝุ่นทับนะคะ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่จะไปเน้นที่จะไปเน้นที่การบำรุงผิวหน้านะคะ เพราะว่าคาเตียไม่ชอบการแต่งหน้าหนาๆ ก็คือถ้าหนาก็คือให้ไปหนาที่ขนตาหรืออะไรเงี้ย จะไม่ชอบทาแป้งหรืออะไรหนา เพราะว่าเวลาแบบดูเป็นตัวจริงเงี้ยมันจะดูไม่ค่อย work เวลาแบบรองพื้นหนาอะไรเงี้ยค่ะที่จะรู้สึกว่ามันดู ให้ความรู้สึกหนักหน้าหรือดูเป็นผู้หญิงสกปรกนิดนึงค่ะที่จะชอบเป็นแบบรองพื้นที่บางที่สุดก็คือของซิดเลที่ค่ะที่ชอบมากเพราะมันบางเบานะคะ แล้วก็มันไม่เน้นปกปิด ฉะนั้นเมื่อมันไม่เน้นปกปิดที่ก็ต้องบำรุงผิวหน้าจริงๆให้มันดีก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาถ้าคตี้เป็นสิวหรือแพ้อะไรมาหรือว่าหน้าแห้งหน้าลอกคตี้จะไม่แต่งหน้าเลยนะ เพราะว่าต้องรักษาให้หายก่อน ยิ่งเราหน้าลอกแล้วเราไปแต่งหน้าอะไรมันจะแบบเป็นคราบๆใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะเอ่อเคยเป็นกันเนาะค่ะ ก็มาเริ่มเลยนะคะ พูดมากมากเลย <laughs> นี่นะคะก็เริ่มจาก หลังจากล้างหน้านะคะ ที่ก็ใช้เป็นของ อิฟซ่า นะคะ ซึ่งเป็น Aqua ใช้กับสำลีนะคะ สำลีของ อิฟซ่า เหมือนกันนะคะ เพราะว่า สำลีก็สำคัญนะคะ ที่รู้สึกว่าเนื้อสำลี อิฟซ่า มันโอเคมากเลย แล้วก็เอาสำลีนะคะ หยดหยดใส่เข้าไป แล้วก็ทาให้ทั่วนะคะ เป็นการเติมน้ำให้กับผิวหน้านะคะ แล้วก็ใช้ก็จะหมดแล้ว แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ซึ่งเป็นตัวแบบที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวเด่นของคาตี้เลย ก็คือเอ่อทาตามนี้ค่ะ อันนี้ก่อน อันดับแรก แล้วอันที่สองตามด้วย Babykiss With C Serum Plus นะคะ ก็คือเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยพิเศษกว่า ยี่ห้ออื่นยังไงนะคะ เพราะมันเป็นวิตามินซีอนุพันธ์ใหม่ล่าสุดที่ได้การยอมรับว่าเสถียรสุดในตอนนี้ และที่สำคัญนะคะ มีประสิทธิภาพสูงสุดในการซึมซับเข้าผิวหน้าของเรา แล้วก็ช่วยผิวหน้าของเรากระจ่างใสขึ้น อ่อนเยาว์ขึ้น ลดพวกริ้วรอยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น และที่สำคัญมีไฮยาลูเนตด้วย ซึ่งจะแบบอ๋อเขาเรียกอะไรให้ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื้น แล้วก็เด้งนะคะ ดูแบบผิวหน้าเด็กอะไรเงี้ยตลอดเวลานะคะ เสริมความอ่อนวัยให้กับผิวหน้า ซึ่งตัวนี้คาตี้ชอบมาก เพราะว่ามันเห็นผลตั้งแต่สองอาทิตย์แรกที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็จะเปิดหลอดให้ดู ที่ผ่านมาที่จะใช้เป็นตัว tester นะ เพิ่งได้ตัวแพ็กเกจมาวันนี้ก็ดีใจมากเลย นี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือกล่องของมันนะคะ เวลาใช้ก็หมุนออกแล้วก็หยดนิดนึงพอ แล้วก็เวลาทานะคะ ก็คือทาให้ทั่วหน้า แล้วก็ตบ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 นะ อืม ต้องตบเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อว่าให้มันซึมเข้าไป ซึ่งอันนี้เห็นผลมากๆ คือแบบหน้ามันจะแบบใสๆแบบเหมือนหน้าเราเป็นแบบใสๆน้ำๆแบบดูแบบวาวๆใสๆน้ำๆอะไรอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ หลังจากลงวิตซีเซรั่ม แล้วนะคะที่ก็ลงเออเป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเซรั่ม Tender Refining เป็นเกี่ยวกับเออเรื่อง ริ้วรอยนะคะ เป็นแบบสำหรับวัยรุ่นทาก็คือเป็นแบบลดป้องกันริ้วรอยที่จะมาก่อนวัยอันควร แต่ว่าอันนี้เป็นหลอด tester นะ คือแบบมันเป็นของ BABYKISS เหมือนกันที่ที่เคยบอกว่าที่อยากได้มาใช้ก่อน สอง เดือนกว่าใช่ไหมคือของเอ่อ product จริงมันยังไม่ออกนะคะ แต่ว่าไหนๆวันนี้มันรีวิวแล้วก็พูดให้ฟังก่อนเนาะ มันยังไม่ออกมา ตัวนี้ก็ดีมาก คือแบบไม่เหนียวไม่อะไรเลย คือมันซึมเข้าไปกับผิวหน้าเลย วิธีทาก็คือทาเหมือนไอตัวเมื่อกี้คือตบๆๆๆเนาะ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ เหนื่อยมาก โอเค ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็น whitening ก็เป็นหลอดทดลองเหมือนกัน เพราะยังไม่ออกเป็น whitening plus นะคะ ก็คือเป็นของเอ่อ Baby Kiss เหมือนกัน ตัวนี้จะให้ผิวหน้าเราอ่ะ ใครที่หมองคล้ำจะเห็นได้ชัดมากว่ามันขาวขึ้น เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเพื่อนคตี้คนหนึ่งคตี้เอ่อเขาได้ลองใช้หน้าเขาแบบขอโทษค่ะ หน้าเขากระจ่างใสขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือเห็นผลชัวร์ เห็นผลจริงๆนะคะ แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นรีวิวกลางคืนก่อนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นมาร์ค แล้วก็เป็นหลอดทดลองเหมือนเดิม หลอดหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ยังไม่ได้มานะคะ เป็นมาร์คโปรตีนน้ำนมนะคะ ของ BABYKISS เหมือนกัน เขาเรียกอะไรเป็นมาร์คแบบก่อนนอนเหมือนทาแล้วก็หลับไปเลยนะคะ ก็ตัวนี้ดีมาก จะทำให้หน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ลดอาการแพ้ด้วย อย่างคติยาจะเป็นคนแบบชอบเป็นผดผื่นอะไรเงี้ยประจำเลย อย่างคติเคยรีวิวในคลิปแบบล่างๆนี้ลงไปนะคะ ว่าเออคติควรใช้ครีมอะไรดี เพื่อนๆอาจจะจำได้ถ้าใครเคยแบบติดตามนี่ตั้งแต่ต้นๆเนาะ ช่วงที่แบบผิวหน้าคติมีปัญหาอะไรเงี้ย คือไอ้ใช้ตัวโปรตีนมาร์กตัวเนี้ยคือแบบมันดีมาก คือแบบผดคติหายหมดเลยนะคะ แล้วก็หน้าที่แบบแพ้น้อยลงมาก เวลาแบบโดนควันบุหรี่โดนอะไรที่ที่เคยแพ้ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะ ปัจจุบันก็คือผิวหน้าคือแบบค่อนข้างที่โอเคมาก คือวันนี้จะบอกว่าไม่ได้ทารองพื้นเลยนะ ก็คือ แบบ แป้งแบบคือทาครีมเสร็จแล้วก็แป้งฝุ่นทับแล้วก็ไอ้นี่เลยอะปัดแก้มแล้วก็แต่งตาแต่งอะไรเลยนะคะ ก็คือวันนี้ไม่ได้ทารองพื้นเลยเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะพอใจในผิวหน้าตัวเอง แล้วก็ อันนี้ก็คือตอนกลางคืนก็จะมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ครีมใต้ตาที่ใช้ของลาแพรรี่อยู่นะคะ ซึ่งอ๋อใช้มาแบบใกล้หมดแล้ว แต่ว่าเขาจะยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง แล้วก็ครีมมันค่อนข้างเหนียว อันนี้ก็เลยไม่ขอรีวิวเนาะ เพราะว่าเขาจะอยากกะว่ามันหมดแล้วที่จะเปลี่ยนอ๋อยี่ห้อใช้นะคะ ส่วนตอนกลางวันนะคะคตี้ก็ต่อด้วยกันแดด คือทาทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้ ยกเว้นไม่ทาไอมาร์ก่อนนอน แล้วก็ทากันแดด กันแดดของที่คือเป็นของ BABYKISS เหมือนกันนะคะ Visible Light ยู วี Protection Cream นะคะเอ่อ Visible Light ก็แปลว่าแสงทุกแสงทุกอย่างที่เราสามารถมองเห็นได้ตาไม่ว่าจะเป็นแสงคอมพิวเตอร์ แสงจากไฟนีออน แสงแดด แสงทุกสิ่งทุกอย่างมันป้องกันได้หมดเลยนะคะ ก็คือ เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวก ซึ่งคติปลื้มตัวนี้มากๆ เพราะมันอ่ะ ปกติทารองพื้นมันจะเหนียวเนอะหนะใช่ป่ะ แต่ตัวนี้มันไม่เหนียวเนอะหนะเลย มันซึมแบบซึมไปกับผิวเลย และที่สำคัญมันจะแบบเป็นสีเบจอ่อนๆ ถ้าวันไหนแบบ เช่นวันที่ไม่แต่งหน้าอย่างวันเนี้ย คือคติไม่ได้ทารองพื้นใช่ป่ะ คติทาแค่กันแดดตัวเนี้ย แล้วตามด้วยแป้งฝุ่นทับ แป้งฝุ่นที่ไม่ผสมรองพื้นไม่ผสมอะไร มันก็แบบผิวหน้าแล้วก็ดูโอเคละ ดูโอเคในแบบ ใสๆแบบธรรมชาตินะคะแบบเช่นถ้าแบบว่าใครแบบเรียนมัธยมอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำเลยแบบว่าทาก่อนไปเรียนใช่ไหมป้องกันแดดแล้วก็ออกหน้าจะดูเนียนขึ้นด้วยแล้วก็แบบไม่ได้ดูเป็นแต่งหน้านะอันนี้เพิ่งได้หลอดจริงมานะคะปกติใช้หลอดทดลองก็ใช้หลอดทดลองไปแบบใกล้หมดละได้หลอดจริงมาละแกะให้ดูดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะหลอดจริง นี่ค่ะ นี้อ๋อผิดด้านนี้นะคะ นี่หลอดจริงมันก็มาเป็นกล่องนี้คือหลอดเนี้ยใช้ได้นานมากเห็นเลยเงี้ยเพราะว่าความจริงเวลาใช้อ่ะ มันบีบแบบน้อยมากแค่ที่ขอลอง tester ให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพราะว่าเสียดาย นี่นะคะตัว tester ที่ที่ใช้ประจำ เนื้อครีมมันเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะสีมันจะออกเบจเบจนิดนึงนะ แล้วจะทาที่มือให้ดูนะคะว่าแบบมันซึมเข้าไปเร็วมาก นี่ เห็นไหม เห็นปะมันซึมเข้าไปเลยอะแล้วมือแบบมันดูแบบเรียบเนียนแล้วก็ไม่มันไม่อะไรเลยจับแล้วก็เป็นแบบนุ่มๆขึ้นด้วยนะคะคือกันแดดสำคัญมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญ เออมันป้องกันแดดอย่างเดียวไม่พอนะคะมันยังทำหน้าที่เหมือนแผ่นกรองแสงด้วยก็คือกรองแสงก่อนที่จะมาโดนผิวหน้าเราแล้วที่สำคัญนะคะเออเนื้อครีมมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นเนื้อครีมบางเบาฉะนั้นทากันแดดเนี่ยไม่เป็นสิวไม่แพ้แน่นอนเพราะว่ามันจะไม่ไปอุดตันรูขุมขนล้างออกง่ายนะคะใครที่แบบว่าเคยแบบเออเป็นสิวแล้วแบบทากันแดดไม่ได้อะไรเงี้ยตัวนี้แบบไม่ดีมากนะคะคือซึมซึมเข้าไปกับผิวหน้าเลยแล้วก็แบบไม่อุดตันไม่อะไรเลยซึ่งคาตี้ชอบมากๆนะคะก็ มีเท่านี้นะคะที่คาตี้ใช้สำหรับผิวหน้าซึ่ง เอ่อ ทุกอย่างที่คาตี้ใช้นะคะเอ่อจะบอกว่าเป็นสิ่งที่คาตี้คิดว่ามันโอเคและผ่านมากๆเพราะว่าที่ผ่านมาที่เคยลองใช้หลายยี่ห้อมากๆก่อนอันนี้ที่จะใช้อิปซ่าเป็นเซตเลยแต่ว่าตัวไหนที่ที่ทารู้สึกว่ามันแบบยังไม่เข้ากับผิวเราที่ก็ตัดออกตัดออกทีละตัวแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าตอนนี้ก็คือเป็นเอ่อทุกอย่างที่ที่ใช้ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วที่ค่อยค่อยมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะก็มีนี่นะคะ ตัวแรกอิปซ่าอควาเติมน้ำแล้วก็นี่ Babykiss วิตามินซีเซรั่มอ๋อลืมบอกนะคะไอตัวนี้วิตามินซีมันคือ Ethyl Ascorbic Acid ซึ่งเป็นอนุพันธ์ที่ดีมากๆซึ่งถ้าใครออกเคยใช้ครีมเคเดโบที่กระปุกเป็นหมื่นนะคะอย่างคุณแม่เขาที่มีอยู่ก็คือให้ไปดูหลังกระปุกได้เลยนะคะมันจะเขียนแบบว่าวิตามินซีของเคเดโบไอตัว anti aging นะคะก็คือเป็นอนุพันธ์ ascorbic acid เหมือนกันนะคะซึ่งเป็นอนุพันธ์เดียวกับตัวนี้เลยนะคะแต่ไม่ต้องเป็นต้องไปซื้อเป็นหมื่นอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเข้มข้นมากๆนะคะแล้วก็ เห็นผลดีมากๆนะคะแล้วก็ เอ่อ อย่างอื่นที่พูดไปมันยังไม่วางจำหน่ายเนาะนอกจากอ๋อของ อิฟซ่าซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ใช่ไหมแต่ว่าของ Babykiss ก็คือตอนนี้ออกมาแค่ สอง ตัวสำหรับทาหน้านะคะ ก็คือวิตามินซีเซรั่มแล้วก็กันแดดซึ่งเป็นตัวที่เด็ดมากๆ love สุดๆเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนไปลองใช้กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนลองใช้ต้องมาขอบคุณแคทตี้แน่ๆ เพราะมันเห็นผลแน่นอนนะคะ เพราะว่าแคทตี้ไม่แนะนำอะไรที่ไม่เห็นผลหรอก เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาว่าแคทตี้เอา ใครไม่เห็นผลก็มาคอมเมนต์ว่าแคทตี้ใต้นี้ได้เลยนะคะ ยินดีรับคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกคนเนาะ เพราะว่าเห็นคนถามเยอะหวังว่าจะไม่ผิดหวังกันนะคะสำหรับคลิปรีวิวสกินแคร์ บ๊ายบายค่ะ